สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล ปรบมือต้อนรับความเฮงความปังจากทุกคนจ๋าก็วันนี้นะคะ วันนี้วันเสาร์ที่ ที่เท่าไหร่วะ สิบสามนะคะเมื่อนี้วันที่สิบสามนะคะ ก็ เปลี่ยนอารมณ์จากลาวพัฒนามาเป็นรัฐบาลไทยกันบ้าง อู้ย เย่พูดดังได้ อันนะว่าว่าเมื่อวันที่สิบสองเนาะสิบสองที่ผ่านมา ทั้งวันพี่เป้ก็สดใสของพี่เป้อยู่ดีๆทุกคนนะอุ้ยวันศุกร์แห่งชาตินะ ซึ่งมันก็เป็นวันศุกร์แห่งชาติ เลขลาวออกพี่เป้ก็สดใสของพี่เป้อยู่ดีๆทั้งวัน จนสองทุ่มครึ่ง เพราะแต่ว่าเพิ่นประกาศผลเลขลาวเท่านั้นแหละ พี่เป้ก็ห่มกวมหัว <laughs> ห่มกวมหัวเลยเหรอวะก็สร้างมันมาเมื่อนี้นะคะเรามาเปลี่ยนอารมณ์กันกับแนวทางรัฐบาลไทยงวดนี้สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันอังคารงวดสุดท้ายของปีนี้อ่ะ งวดสุดท้ายแล้วนะคะทุกคนค่ะเพราะว่า อันนาของปีใหม่ปีใหม่เพิ่นออกวันที่สองพุ่นเด้อเพิ่นบ่ได้ออกวันที่สามสิบนะเออเพิ่นเลื่อนไปเป็นวันที่สอง ซึ่งงวดนี้ก็ถือว่าเป็นงวดสุดท้ายเนาะสิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ได้ขอให้โดนกับเลขซาเลขลือนะคะซึ่งเป็นอีกหนึ่งกูรูที่แบบหุ้ยน่าจับตามองที่สุดของที่สุดและแกก็ให้ตัวเลขมาแบบยาวนานมากนะคะทุกคนคะก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างแต่ที่แน่ๆตอนนี้น่ะแกถือว่ามาแรงเข้ามาแล้วสามงวดติดทุกคนเลขซาเลขลืออุ้ยเลขหน่อยหางน่าสนใจมากเลขสวยนะคะทุกคนคะก็ ไม่ใช่อื่นไกลไม่ใช่ใครที่ไหนเลยก็คือแอดยืนนะคะแอดยืนถือว่ายืนหนึ่งยืนหนึ่งของเรื่องตัวเลขนี่แหละทุกคนจ๋าใครที่ชื่นชอบแอดยืนเนาะก็สายเจอเจอสายแคปแคปทำไมพี่เป้ไม่ลงตั้งแต่แกให้ตั้งแต่วันแรกๆลงไวลืมไวเอออันนี้อันนี้อีกบทจักมือเออมันก็สิยังอยู่ในแบบว่าถ้าเราดูแล้วเฮ้ยผ่านหูผ่านตาเฮ้ยใช่อะไรเงี้ยนะคะ กับแอดยืนนะคะสองตัวบนสองตัวล่างสามตัวตรงๆสิตรงหรือสิโตกระสร้างเนาะพี่น้องเนาะถือว่าเป็นเลขที่น้อยชุดมาก แอดยืนนะคะปล่อยตัวเลขสวยๆสิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดออกมาแล้วนะคะทุกคนค่ะสองตัวล่างชุดเน้นหนึ่งหกและสามสาม หนึ่งหกและสามสามกับสองตัวล่างชุดเน้นคือเลขท้ายลอตเตอรี่เออ และนะคะทุกคนค่ะสองตัวบนเน้นๆเพิ่งกับปล่อยสองตัวบนออกมาก่อนสุดล่างมาน้ำหลังกระซางเฮาออกมาใส่กันนะวันนี้นะคะสองตัวบนหนึ่งห้าและสองเจ็ดนะคะหนึ่งห้าและสองเจ็ดกับสองตัวบนเนาะและสามตัวบนสองหนึ่งห้า สามหนึ่งห้า สี่หนึ่งห้า ห้าหนึ่งห้าเน้นไปที่หนึ่งห้าสำหรับใครที่ ชื่นชอบ เอ็ม อาร์ ที ก็จัดไปนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบรัฐบาลแบบเลขท้ายสองตัว ลอตเตอรี่จัดไปคือกันพี่น้องจ๋าขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ได้ขอให้โดนกับตัวเลขสวยๆเนาะซึ่งแอดยืนน่ะเพิ่นให้มาน่ะตั้งแต่ ไอ้ เก้าแปดนะคะห้าสี่สองห้านะแล้วก็มางวดนี้หนึ่งห้ากับสองหกเอ้ยหนึ่งห้ากับสองเจ็ดนี่แหละ ตัวเลขสวยมากทุกคนเออชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปสิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้คุณชอบเลขตัวไหนแบ่งปันแนวทางกันค่ะทุกคนค่ะก็กราบขอบพระคุณเจ้าของข้อมูลมากๆนะคะแล้วก็กราบขอบพระคุณพี่น้องสุขุสุขคนที่รับชมกดไลค์กดแชร์ให้กับพี่เป้นะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเด้อ